โอ้ย ขี่จักรยานมาบ่ได้ ฝนตกมันทางเละ
เราให้
นี่ก็5 โมงเช้าแล้วพี่น้องกำลังแดด ก็สิกลับไปพักผ่อนก่อน ถนนกำลังเริ่มแห้งฝนตกมาอีก น้องเสียงนกมันหาว เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะคะ นี่ก็5 โมงเช้าแล้วพี่น้องกำลังแดด ก็สิกลับไปพักผ่อนก่อน เลยมาเอานะคะลืมขากล้อง ผู้หนึ่งจอดรถถ่ายอยู่เหมือน จ้าชมบรรยากาศด้วยจ้า ชมบรรยากาศก่อนเที่ยง ฟังเสียงธรรมชาติค่ะพี่ เลยมาเอานะคะลืมขากล้อง ผู้หนึ่งจอดรถถ่ายอยู่เหมือน เบิ่งพี่น้องฝน <laughs> เบิ่งมันดัง อันนี้คือผลงานฝนตกมาขึ้นเนาะค่ะ นี่ก็5 โมงเช้าแล้วพี่น้องกำลังแดด ก็สิกลับไปพักผ่อนก่อน ค่ะ เบิ่งพี่น้องฝน <laughs> เบิ่งหนทาง อันนี้คือผลงานฝนตกเมื่อคืนเนาะค่ะ ปิดแล้วพี่น้องก็เลย <laughs> เอาไว้ส่ำนี้จ้า ปิดแล้วพี่น้องก็เลย <laughs> เอาไว้ส่ำนี้จ้า จ้า ชมบรรยากาศด้วยจ้า ชมบรรยากาศก่อนเที่ยง ฟังเสียงธรรมชาติค่ะพี่น้อง ชมบรรยากาศไปนำเนาะค่ะ ชมบรรยากาศไปนำ นี่ก็ 5 โมงเช้าเนาะพี่น้อง กำลังแดด ก็สิกลับไปพักผ่อนก่อน สิกลับเถียงนาจ้ะ ลืมขากล้อง นี่ก็ 5 โมงเช้าเนาะพี่น้อง กำลังแดด ก็สิกลับไปพักผ่อนก่อน โอ้ย ถนนกำลังเริ่มแห้ง ฝนตกมาอีก จ้า ชมบรรยากาศด้วยจ้า ชมบรรยากาศก่อนเที่ยง ฟังเสียงธรรมชาติค่ะพี่น้อง เสียงนกมันฮ้าว เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะคะ นี่ก็5 โมงเช้านะพี่น้องกำลังแดด ก็สิกลับไปพักผ่อนก่อน โอ้ จ้าชมบรรยากาศด้วยจ้า ชมบรรยากาศก่อนเที่ยง ฟังเสียงธรรมชาติค่ะพี่ ปิดแล้วพี่น้องก็เลย <laughs> พี่ เอาไว้สักนี้จ้า น้องเสียงนกมันห่าว เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะคะ แห้งแต่สิว่าเป็น แบบนี้ได้จ้าถ้าแห้งมากอีหลี อันนี้ฝนกับบ่แห้งปานใดเนาะค่ะ หนทางก็เลยเละ ถนนกำลังเริ่มแห้งฝนตกมาอีก ขี่จักรยานมาบ่ได้ ฝนตกมันทางเละ